คุณเคยทำสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ออกกำลังกาย จุดเทียน เขียนบันทึกประจำวัน เล่นโยคะ นั่งสมาธิ และใช้เวลาอยู่กับตัวเอง โดยยึดแนวคิดที่ว่าดูแลตัวเองดีกว่า อย่าใส่ใจคนอื่นให้มาก ในยุคที่สังคมมีแต่เรื่องยุ่งยากเกินกว่าจะแก้ไข แถมยังดูดพลังในชีวิตประจำวันเราไปเรื่อยๆ การมีแนวคิด Self Care หรือการดูแลตัวเอง จึงจำเป็นต่อชีวิตของผู้คนอย่างมาก มันจึงกลายเป็นเทรนด์ที่คนในโซเชียลมีเดียหันมานำเสนอวิถี Slow Life ดูแลตัวเองอยู่บ้าน ที่ใครได้ดูคลิปก็อยากทำได้บ้าง กระแสนี้ทำให้แบรนด์ต่างๆ หันมาผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหอม สกินแคร์ ไปจนถึงสมุดจดบันทึกที่มีหลากหลายแบบให้เราเลือก ยิ่งในช่วงหลังโควิด ความต้องการสินค้าดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นทั่วโลก จนมูลค่าการตลาดในปี สองพันยี่สิบสอง พุ่งสูงถึง ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ฟังแล้วอาจดูไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่จิตแพทย์ชาวอเมริกันอย่างภูจา ลักษมิน เจ้าของหนังสือ Real Self Care ตั้งข้อสังเกตว่าเรากำลังอยู่กับวิธีการดูแลตัวเองแบบปลอมๆ เพราะการจุดเทียนเขียนบันทึกใช้สกินแคร์ หรือนอนดูหนังอยู่บ้าน อาจเป็นเพียงเครื่องมือที่ทำให้คนรู้สึกดีได้ในระยะสั้น แต่สุดท้ายพวกเราก็ยังต้องออกจากบ้านมาจมจ่อกับสังคมแย่ๆเช่นเดิม และเมื่อเหนื่อยล้าอีกครั้ง เราก็จะต้องวนกลับไปซื้อสินค้าที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้รับการดูแล ซึ่งอาจไม่ใช่การแก้ปัญหาจากต้นตออย่างแท้จริง คาราดีสกอต ศาสตราจารย์ด้านการสื่อสารมหาวิทยาลัยเซนต์หลุยส์กล่าวว่า เมื่อ Self Care ประกอบเข้ากับแนวคิดปัจเจกนิยมแบบอเมริกัน ยิ่งตอกย้ำให้คนคิดว่าพวกเขาควรรับผิดชอบต่อความสุขและความเป็นอยู่ของตัวเองเพียงผู้เดียว ทำให้พวกเราเลือกวิธีการดูแลตัวเองแบบเดียวดายมากกว่าทางเลือกอื่นๆ และแบรนด์ต่างๆ ก็ยิ่งโปรโมทให้เราเข้าใจว่าวิธีเหล่านี้คือคำตอบที่ดีที่สุด จนเราไม่รู้ตัวว่าถูกทิ้งให้อยู่กับความสันโดษยิ่งกว่าเดิม ข้อกังวลนี้เชื่อมโยงกับงานศึกษาที่พบว่าความเหงาของมนุษย์ในสังคมสมัยใหม่อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต จอห์น คาซิออปโป ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาและประสาทวิทยา กล่าวว่าอารมณ์เหงาคือสัญญาณจากร่างกายให้เราออกไปหาสังคมเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่สังคมสมัยใหม่ทำให้คนหลุดพ้นจากความเหงาได้ยากขึ้น เมื่อเราไม่ได้รับความช่วยเหลือ เราก็มีแนวโน้มที่จะสนใจผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่า ทำให้เรากลายเป็นคนเอาแต่ใจมากขึ้น พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งสังคมบีบคั้นให้เราต้องเอาตัวรอด ผู้คนจึงมีแนวโน้มช่วยเหลือกันน้อยลง และหันไปดูแลตัวเองแบบ Self Care ซึ่งเป็นความสบายใจที่เอื้อมถึงได้ ในยุคที่สังคมขูดรีดพลังของทุกคน ภูจา ลักษมิน จิตแพทย์แนะนำว่า การดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องผิดและเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่ควรเปลี่ยนวิธีการ Self Care ที่ทำได้แค่ในบ้านมาเป็นหลักการที่ปรับใช้ได้ทุกที่ สี่แนวคิดที่เธอเสนอไว้คือ การสร้างขอบเขตให้ตัวเอง การเห็นอกเห็นใจ การเห็นคุณค่าในตัวเอง และการมองเห็นอำนาจในตัวเอง หลักการสี่ข้อนี้สามารถใช้เป็นแนวคิดพื้นฐานเพื่อตัดสินใจทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน ในขณะเดียวกันเราก็อาจมองเห็นผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนรอบตัวด้วย สุดท้ายแล้ว การดูแลตัวเองยังเป็นเรื่องสำคัญ เช่นเดียวกับการได้ออกไปใช้เวลากับคนที่เรารู้สึกสบายใจ เพื่อจัดสมดุลให้กับชีวิต ท่ามกลางสังคมที่แสนจะยุ่งยาก